หนังคนละม้วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับครึ่งแรกกับครึ่งหลังไทยตีนระเบิดคันนองยิงสิงคโปร์ตะลึงได้เลยเพราะเสกสรรของจริงครับกับการยิงไกล30หลาเกมนี้ถือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆแบบน่าสนใจเลยทีเดียวมาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนครับเรียกได้ว่าเกมนี้จัดหนักจัดเต็มนะผู้เล่นที่เก่าๆเนี่ยลงมาหมดทั้งดีราทโนในสารัฐเอย่ยซึ่งก็เลยทำให้รูปเกมแดงกลางเราเนี่ยดูเหมือนจะกล้าจ่ายยัดบอลมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ข้อดีข้อเสีย มันก็มีเช่นเดียวกันเริ่มจากแผงแนวรับก่อนเซนเตอร์คู่ครับพันษาเหมวิบูลกับนัทพงศ์ส่วนแบ็คซ้ายนะครับ มาสักทีหนึ่งเควินดิรมรัมครับตั้งแต่ยุคอิจินั้นเราไม่เคยเห็นเลยกับการลงเล่นทีมชาติใชุดใหญ่ส่วนแบกขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสันเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับตรงกลางก็เป็นธีรทรยืนคู่กับสารัตอยู่เย็นส่วนมิดฟิลตัวรุกนะครับก็เป็นชนาทิพสงกระสินและแนวรุกของเราทั้ง3คนครับมีสุภรชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นเบนจามินเจมเดวิสครึ่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้น ฝั่งซ้ายฝั่งสุปชคเป็นพิเศษเพราะว่าลากเลยลาก,กินตัวได้โดยรูปเกมในครึ่งแรกครับต้องบอกเลยว่าการจัดตัวมาแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับคือตำแหน่งกองกลางเรากล้าจ่ายบอลยัดมากขึ้นและก็มีความนิ่งแต่ก็ยังมีความช้าอยู่ในตัวสำหรับตรงกลางนะครับก็เข้าใจแหละโค้ชหมายอย่างฮันสันเนี่ยเพิ่งมาฟอร์มทีมแบบเต็มจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ2วันที่มีการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบเท่าที่ดู การเล่นก็ยังไม่ได้มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้สําหรับทีมชาติไทยเราริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดเด่นที่เรายังคงรักษาไว้อยู่ตั้งแต่โคดยุคอิชิแล้วนะครับฝั่งซ้ายเราเนี่ยกรณีอิชิก็หานะว่าจะเป็นใครมาลทนทีละทรนดีแต่พอมายุคฮาซันเนี่ยเกมนี้นะครับพอได้เควินดีโรมรํมมาจังหวะเปิดบนฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องพึ่งทีละทนมากเกินไปทีละทนขยับเข้ามาจ่ายบนตรงกลางเนี่ยแบ่งเบาภาระให้กับชนาทิพย์ได้ด้วยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกครับรูปเกมริมเส้นฝั่งซ้าย เราเ,ยเรียกว่าโดดเด่นและมีส่วนร่วมในเกมรุกเยอะมากนะครับเคบิลิโรมราจะจ่ายกับสุบะโชคสุบะโชคจะเล่นกับทีละทรส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นแบบนี้แหละครับสามเหลี่ยมแล้วใส่จังหวะรอบอลทะลุช่องรอช่องเปิดที่เราจะขึ้นเกมรุกใส่ฝั่งสิงคโปร์ได้แต่ว่าสิงคโปร์ครับเกมนี้ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์เนี่ยเขามีแพทเทิร์นการเล่นและก็วินัยสูงมากโดยเฉพาะเกมรับคือเข้าคนตามคนเข้าคนตามคนอยู่แบบนี้เนี่ยทำให้เราเล่นยากมากบวกกับเกมรุกครับจะมีการสอดแทรกแนวหลังตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะจังหวะริมเส้นเนี่ยสิงคโปร์ก็ชอบเปิดแล้วให้วิ่งแบ็กครับเติมเข้าไปแนวหลังอย่างจังหวะบอลตีเสมอเนี่ยก็สามารถทําได้แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับกลายเป็นว่าไม่ถึง20นาทีแรกของเกมครับไทยเราไมา่ได้ประตูขึ้นนําก่อนจากการกดดันริมเส้นฝั่งซ้ายที่มีการเปิดยัดเข้าประมาณ3-4ครั้งก่อนจะได้ประตูนะครับเควินเปิดบ้างแต่ว่าเราก็ยังเข้าไม่ถึงบอลจุดเปลี่ยนเนี่ยอาจจะมาอยู่ที่ว่าสุปรชัยบาดเจ็บ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยซึ่งไม่ถึง20นาทีครับก็เป็นประตูขึ้นนําจากสหรัฐอยู่เย็นกับจังหวะซัดสวยๆครับสารัฐชอบยิงจังหวะแบบนี้มากๆเพนแล้วก็คิดถึงจังหวะที่เรายิงขึ้นนําจีนนะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรูปแบบนี้เลยแล้วการยิงเนี่ยโอ้โหแทบไม่ต้องเซฟครับมุดใต้คานเลยนะชนคานก่อนที่จะเด้งเข้าประตูไปทาให้ไทยเราเนี่ยขึ้นน,นํา1ประตูต่อศูนย์ตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นง่ายมากกว่าเดิมนะเพราะรู้สึกว่าจังหวะหลายจังหวะเราจะมีการต่อบอลที่ละมุลละมมน,ะน่อืงจาก มีตัวเก๋าประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งองดีร์ธรนฝั่ง,งสหรัฐเนี่ยออกบอลไปก็กล้ายัดกล้าให้แต่กลายเป็นว่าไม่เป็นแบบนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ประตูขึ้นนําปับ๊บแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีครับสนาทีด้วยซ้ํานะกลายเป็นว่าสิงคโปร์ได้ประตูทีเสมอน1ประตูต่อหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเหลือจะเชื่อนะครับสิงคโปร์เนี่ยเขาพยายามเล่นลูกแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเขาก็เล่นดิมเส้นเหมือนกันแหละแต่ว่าริมเส้นฝั่งขวาซึ่งจังหวะเปิดเขาเนี่ยจะมีตัวมุดจากแนวหลังครับ วิ่งขึ้นมายืนยิงลงล่งด้วยนะโดยจังหวะนั้นเป็นการครอสเข้ามาจากคริมเซนกราบขวาครับเปิดเข้ามาแล้วทะลุฝั่งของนิโคลัสมิเกลสั้นนะครับนิโคลัสก็ไปตามตัวด้านในแล้วมันก็ทําให้พื้นที่เนี่ยเปิดยืนเดียวๆเลยครับก่อนที่สิงคโปร์นั้นจะยิงแทบอินเข้าหน้าประตูง่ายๆที่เสมอให้เราหนึ่งประตูตัวหนึ่งจากไรหานสจ,จวดยิงเข้าไปแบบโอ้โหเสียใจมากนะครับตอนนั้นเพราะว่ารูปเกมตั้งแต่เราก่อนขึ้นนําจนถึงขึ้นนำเนี่ยเราเหนือกว่าสิงคโปร์พยายามขึงเกมรุกอยู่แบบน,น เล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งสิงคโปร์ก็เริ่มเล่นดีนะครับเกมรับเราจะคงต้องปรับยังจูนกันยังไม่ติดบวกกับความฟิตแล้วก็สปีดเกมในครึ่งแรกนะครับสปีดเกมดูเหมือนจะยังไม่เร่งมากเท่าไหร่น่าจะจูนกันยังไม่ได้พอูเล่นส่วนใหญ่เนี่ยทีละทอก็กลับมาในรอบหนึ่งปีนะหรือว่าอีก หลายตัวหลายคนโดยเฉพาะเกมตรงกลางนะครับพอผ่าน2 0 2 5นาทีแรกจูนกันเริ่มไม่ติดครับช่องว่างเริ่มเปิดแต่ว่าความฟิตเนี่ยอยู่ในส่วนของสิงคโปร์เลยการทะลุทะลวงที่เราเคยทําได้10นาทีแรกเนี่ยฝั่งซ้ายอย่างสุภาโชคก็หายไปจากเกมโดยสิ้นเชิงนะครับมาเล่นเกมรับช่วยเคยวินดีรมรําเพราะอย่างนี้ผมบอกแหละสิงคโปร์เขามีแพทเทิร์นการเล่นที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะกับการถุงเครื่องเกมนี้โดยเฉพาะการเซตบอลแล้วก็ตำแหน่งการยืนนะครับคือยืนแบบนั้นแล้วเนี่ยเ,เราต้องใช้ตัว ลุกเนี่ยมาเล่นเกมรับด้วยเพราะดันขึ้นหน้าหมดเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมรุกไม่เฉียบขาดนะครับฝั่งของริมเส้นกราบซ้ายเนี่ยก็มีหลายตัวละจังหวะให้เปิดให้ครอสอย่างเควินเนี่ยครอสมาก,ก็ได้ลุนได้เสียวเหมือนกันนะครับนี่แหละคือแบ็กซ้ายที่เราต้องการนะ นอกจากธีรทรแล้วชนาทิพย์ก็เคยบอกว่ามีเควินนี่แหละครับที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นตัวแทนเพราะไม่ต้องวิ่งครอสอะไรมากครับคือเท้าอยู่ใกล้บอลแล้วสามารถครอสบอลได้ถึงแม้ว่าจะต้องมีจูนอยู่ส3าจังหวะก,ก็ตามครึ่งแรกระยกให้ความโดดเด่นเนี่ยก็ต้องเป็นเควินนะครับเควินฝั่งซ้ายเพราะครอสบอลเยอะมากกว่าเพื่อนเลยส่วนในครึ่งหลังครับต้องบอกว่าไซโกเลยครับเพราะว่าเริ่มเกมมายังไม่ถึง5นาทีนั้นธีรนนทรบุญมาทันครับออกมายิงประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง ือสิงคโปร์ได้สําเร็จและเรียกว่าจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะคลาสสิกของทีดาทรเลยครับในการเล่นบอลเตะมุม2จังหวะกับชนาทิพส่งกระสินซึ่งช็อตแรกเนี่ยชนาทิพเหมือนจะจ่ายเบาไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังสกรีนบังบอลให้กับทีดาทรนครับก่อนจะโยกบอลตัดเข้าในแล้วก็ ยิงแหวกเสาแรกเข้าไปเลยซึ่งจังหวะน,นั้นเข้ายากมากนะครับระยะมันไกลบวกกับผูกสาประตูสิงคโ,โปร์เนี่ยยืนปิดเสาแรกไว้อยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าเขาเนี่ยคิดว่าทีระทอนจะเปิดครับแต่เราไปยิงก็เป็นประตูขึ้นนํา2ต่อ1น,นโอ้โหช็อตนี้มันลากเกมไทยเราเนี่ยกลับมาเข้าสู่ความมั่นใจอีกรอบหนึ่งครับและโมเมนตัมเนี่ยก็ย้ายมาฝั่งไทยเราโดยชัดเจนแตกต่างจากครึ่งแรกนะครับรูปเกมก็ดูเหมือนจะมีสปีดเกมที่เร็วยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการเซตบอลครับที่แตกต่างจากครึ่งแรกพอสมควร เราจะมีบอลทะแยงออกริมเส้นเนี่ยมากขึ้น จากหลังตัดยาวไปเควินตัดยาวไปสุปชคแบบนี้เรามีมากขึ้นนะครับและสุปชกก็มารับบอลเควินเข้ามาสอแสดแทรกแดนบนแทนก็ค่อนข้างเห็นจุดเปลี่ยนเลยในครึ่งหลังนะครับที่แน่ๆนเนี่ยสปีดเกมเราเพิ่มขึ้นกว่าครึ่งแรกแล้ววิธีการเซตบอลก็ดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ยังรวมถึงการเพรสแดนบนก็เริ่มเพรสเอาบอลตั้งแต่5นาทีแรกเลยแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนสําคัญเลยครับที่เราเลือกที่จะเพรสแดนบนตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมามันทําให้สิงคโปร์เนี่ยเซตบอลตั้งเกมของ ตัวเองไม่ได้เลยปกติสิงคโปร์เนี่ยครึ่งแรกเขาจะกล้าเซตบอลน,นะครับกล้าเซตสู้เลยนะริมเส้นเอ่ยบอลยาวเอ่ยเพราะว่าเราไม่ได้มีการเพรสกดดันแต่เครื่องหลังเรามีการเพรสแล้วได้บอลมาเล่นเนี่ยหลายจังหวะมากขึ้นบวกกับการบิวอัพหรือว่าการเปลี่ยนเสกสันลงมาแทนที่ของเบนจามินเกมรุกก็เลยดูมีมิติอีกฝั่งหนึ่งครับจากทีแรกฝั่งซ้ายเราจะขึ้นเกมฝั่งเดียวเลยพอเปลี่ยนเสกสันมาแล้วเนี่ยฝั่งขวาดูมีมิติขึ้นมาท,าทันทีเหมือนกันแล้วก็ไม่ทําให้ผิดหวังครับีขึ้นน เอกสรรนครับมายิงขึ้นนำสามต่อ1จากลูกยิงไกลสุดสวยโอ้โหลูกนี้กุ้มขมับเหลือจะเชื่ออีกแล้ว กับลูกยิงไกลของเสกสรรเป็นประตูที่ทลายโมเมนตัมของสิงคโ,โปร์โดยแท้จริงครับแล้วก็เพิ่มโ um มเมนตัมให้กับไทยโดยแท้จริงยิงลูกนี้เนี่ยเหมือนจะไม่เข้านะแต่ว่าบอลลอยเหินกลางอากาศเสียบ,บมุมบนเข้าไปเลยนะครับก็เป็นประตูขึ้นนํา3ตัว1ในนาทีที่53ของเกมแล้วเสกสรรฟอร์มดีมาตั้งแต่ฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วเล่นดีแบบนี้อย่างต่อเนื่องอนาคตเนี่ยเหมาะแก่การไปเล่นลีกต่างประเทศโดยแท้จริงนะครับเพราะเล่นกับระยองกับสโมสรก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรุกถือว่าดูดีครับ แต่เกมรับนั้นกลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งหลังจากได้ประตู3าหนึ่งสิงคโปร์ก็เริ่มครองเกมได้มากขึ้นนะครับเขาก็เริ่มตั้งเกมได้พอโดนรัวยิง2เม็ดรวดเลยนะครับพอสิงคโปร์ตั้งเกมได้เนี่ยมีจังหวะโต้มีจังหวะสวนมาเหมือนกันจนสุดท้ายครับก็มาได้ประตูตีตื้นเราส่งต่อนะโดยเป็นการโจมตีจากกราบขวาของริมเส้นนะครับก็หลุดมาก่อนที่จังหวะแรกจะยิงแล้ว ปฏิวัติเนี่ยเซฟเอาไว้ได้แล้วก็มาซ้ําดาบ2ทําให้ไล่มาเป็น2ประตูต่อหนึ่งเกมรับค่อนข้างที่จะหลวมไปนิดนึงเหมือนกันสําหรับไทยเรานะครับนำอยู่ดีมาโดน2อสาเนี่ยกดดันเหมือนกันนะแต่สิ่งที่มันฮิวใจที่สุดครับพอหลังจากที่เราโดน2ต่อ3ปับ๊บโคดอนซ่าเนี่ยเปลี่ยนลงมาเลยครับทั้งกันธนวัฒน์และก็จุดเบลจุดเบลลงมาแล้วนะครับได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆทั้งสนามเลยเพราะอยากเห็นฟรฟมเหลือเกินลินที่สเปนเนี่ย มันเป็นยังไงเล่นที่อังกฤษแล้วฟอร์มเป็นยังไงลงมาในช่วง25นาทีสุดท้ายของเกมคือฟอร์มของจุดเบลเนี่ยมาแล้วก็มีโอกาสลิกงในตัวนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยความพยายามในการทําประตูก,ก็มีได้บอลจังหวะแรกเนี่ยพาบอลเข้ากรอบเขตโทษทันทีซึ่งก็ยังจูนไม่ติดนะครับยังไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับสิงคโปร์ได้แต่ว่ารูปเกมหลังจากนั้น ไทยเราเองก็รู้สึกว่ามิติในเกมมันมีครับแต่ด้วยมนมนตัามเนี่ยเอาเราไม่ต้องการเสียประตูส่วนใหญ่ก็จะเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพยายามเล่นเกมรับเนี่ยแพ็กกันแน่นเลย2ชั้น3ชั้นสิงคโปร์ก็พยายามเล่นลูกยาวกลางอากาศมาอยู่ตลอดเหมือนกันอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจครับคือเกมรับโดยเฉพาะกราบซ้ายเนี่ยทิดฮอนโยกมาเล่นเป็นวิงแบก ทำให้การจ่ายบอลจากแนวหลังไปตรงกลางแนวหลังไปริมเส้นแนวหลังไปแดนบนเนี่ยมันมีความสมูทและค่อนข้าง,งไว้ใจได้เลยนะครับว่าเราจะเอาอยู่ในเกมรับฝั่งซ้ายซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยจบเกม90นาทีเป็นไทยเราครับที่สามารถเชิญนชนะสิงคปโปร์3ประตูต่ตอ2ได้สําเร็จก็น่าเสียดายกับจังหวะจุดโทษท้ายเกมของชุดเบลนะครับยิงได้เป็นการเดบิวต์เลยน่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายมากๆถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีสกอร์ที่ขาดรูปเกม อาจจะไม่ได้สวยงามแต่อย่าลืมว่าเป็นไปนเกมอุ่นเครื่องนะครับเราได้มีการลองผู้เล่นใหม่ๆห,หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นจูซุซับเบลเอยไม่ว่าจะเป็นธนวัตรเอยหรือแม้แต่ธีรทรที่หวนกลับคืนมาเล่นทีมชาติไทยในรอบ1ปีเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับหลังจากนี้ฮัสซันเนี่ย จะมีวิธีการอย่างไรโดยเฉพาะเกมเจอกับสีลังกาครับในการแข่งขันจิงแชมเอเชียรอบคัดเลือกมาดูกันว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรสําหรับเกมพบกับสีลังกานะครับโดยจะแข่งขันในวันที่18พฤศจิกายนนี้ครับเวลา17บเนาฬิกาสนาทีตามเวลาในประเทศไทยของเราเราไปยืนนะมันก็เลยน่ากลัวแบบนี้แหละแล้วสีลังกาล่าสุดเนี่ยเอาชนะเติร์กมินิฐานได้ด้วยรอชมรอตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับาเดขาดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย